ครับสวัสดีครับผม Sarot Thodsaporn ครับในนามร้านจรัญรุ่งเรืองสองพันสิบห้านะครับ คลิปนี้ก็เป็นซิลยี่สิบสามแรงม้าตู้แอร์ยังอยู่นะครับ สวยๆแบบนี้นะครับหลังปีใหม่นะครับ ลองมาดูครับมาเที่ยวร้านผมด้วยครับแล้วมาดูว่ามีรถไถเยอะไหมแล้วก็อะไรเยอะไหมนะครับ ตัวนี้ที่ผมตั้งไว้ก็ สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ราคามีไว้ต่อรองนะครับ แล้วก็ ที เอ็ม สิบห้าแรงทำสีกาบใหม่นะครับ ตัวนี้ แปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้แลนโฮปหนึ่งห้าเจ็ด เป็นรุ่นล้อเรียบนะครับเหมาะสำหรับตัดหญ้า ในสวนนะครับ เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ นี่สไตล์ของอีสกินะครับ ข้างหลังเป็นพวงมาลัย power อันนี้เป็นพวงมาลัยธรรมดาตัวนี้พวงมาลัยธรรมดาครับ นี่ครับแห้งๆแบบนี้นะครับนี่ เสื้อเผาล้อหลังสวยๆครับยางเนียนๆนะครับ หลังปีใหม่แล้วครับ เปิดเฟซ หรืออยากได้ข้อมูล หรือดูทาง YouTube นะครับโทรสอบถามผมนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ สอง สี่ เก้า หก เก้า แปด เป็นทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์นะครับ คันนี้ครับแยกเป็นอะไรนะครับ ซิลหนึ่งเจ็ดสามนะครับ สินค้าเรายังมีอีกมากมายนะครับ ขอบคุณครับ